สวัสดีสมาชิกทุกท่านวันนี้ CHANAVEE ไม่ได้อยู่พระประแดง ผมพาท่านมาที่พุทธบูชาสามสิบเอ็ด เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นที่ใหญ่มากที่จอดรถมหาศาลผมอยู่ที่เก้าเหรียญลูกชิ้นปลานะสาขาพุทธบูชาสามสิบเอ็ด ท่านสมาชิกเขาแนะนำมาเยอะเหลือเกินว่าที่เนี่ยลูกชิ้นปลาที่นี่เด็ดมากนะฮะ ถ้าในกรณีท่านขี้เกียจออกจากบ้านสามารถสั่งผ่านแอปได้ ไลน์ แมน GrabFood Robinhood ในกรณีขี้เกียจออกจากบ้านแล้วก็รอไรเดอร์วิ่งส่งที่บ้านเลยนั่นเองนะครับอย่าลืมเก้าเหรียญลูกชิ้นปลาเด้งอร่อยคิดถึงเราเย็นตาโฟต้มยำข้าวหมูแดงหมูกรอบเดี๋ยวจะสั่งกินตามผมมาท่านสมาชิก สไตล์สีแดงๆเป็นสีมงคลของคนจีนนั่นเอง อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรกินมั่งเนี่ยแนะนำพี่หน่อยมันคือเมนูมันเยอะ แนะนำพี่หน่อย
มีแก้มแก้มอีโพยำค่ะ แล้วก็ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วก็
แล้วก็เกี๊ยวหมูทอดลูกชิ้นกุ้งทอดค่ะ
เอาที่พี่โทรมาสั่งเมื่อกี้นะสี่เมนูนี้จัดให้พี่เลยกับเก้าเหรียญลูกชิ้นปลานั่งตรงนี้ได้ท่านสมาชิกก็นี่
ค่ะ
น้ำอัดลม นะครับแล้วก็น้ำเปล่ามีก็เปิดเอา <laughs> นะ กินก่อน ท่านมาฝากของที่นี่ได้ไม่มีปัญหาระหว่างนี้ก็ให้ตากล้องเราเปิดดูเมนูไปนะครับที่นี่มีเมนูบอกนะคะแจ้งบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ เก้าเหรียญลูกชิ้นปลานะครับนี่เขาเขียนบอกแล้วนะ ไลน์ แมน GrabFood Robinhood ค้นหาเลยเก้าเหรียญลูกชิ้นปลานะพุทธบูชาสามสิบเอ็ดหรือใครที่อยู่บริเวณนี้ท่านก็เข้ามาจอดรถได้ที่จอดรถเพียบอ่ะ เยอะอ่ะผมว่ามันที่จอดรถที่นี่มันกว้างมากอยู่ตรงทางโค้งเลยตรงทางทางเข้าวัดหลวงพ่อโอภาสีอ่ะ นะ เดี๋ยวเรานี้เดี๋ยวผมพาท่านไปเยี่ยมชมที่วัดหลวงพ่อโอภาสีนะครับณสวนบางมดบอกเลยว่าสมัยก่อนน่ะสมัยผมยังไม่เกิดดีกว่าสมัยพ่อผมรุ่นรุ่นน่ะ แถวเนี้ยมันมีแต่มันเป็นป่าเป็นสวน นะครับแล้วผมบอกเลยว่าด้วยบารมีท่านเลย หลวงพ่อโอภาสี นับถึงขั้นแบบ องค์มหาบพิตรเรายังเสด็จมามากราบไหว้ท่านนะผมบอกเลยว่าที่นี่สุดยอดหลวงพ่อโอภาสีผมไม่รู้จะเอื้อนเอ่ยอะไรแล้วแบบว่าบุญบารมีท่านจริงๆนะครับ เมื่อก่อนรู้สึกเป็นสำนักสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมธรรมดาเฉยๆยังไม่เป็นวัดแต่ปัจจุบันเนี่ยปีเนี้ยสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแต่จริงเป็นวัดมานานแล้วล่ะนะแต่เนี่ยปีนี้ปีหกหกเนี่ยตอนนี้ก็เข้าสามารถเข้าไปเยี่ยมชมวัดได้ก็วัดก็ใหญ่พอสมควรนะมีพื้นที่อะไรมากมายเราเข้าไปดูผมเคยไปแล้ว เนี่ยตรงเข้าไปเลยเนี่ย มันจะมีทางโค้งตรงพุทธบูชาสายเอกท่านก็ตรงเข้าไปตามทางเลยไปเรื่อยๆเลยนะฮะ โอ้ยร้อนๆอย่างนี้มีเครื่องดื่มผมมันก็ชื่นใจนะ
มีข้าวหมูแดงนะคะ
โอเค ขอบคุณครับ
อันนี้เกี๊ยวหมี่โฟยำค่ะ
ผมไปแต่ละร้านนะไม่ค่อยได้มีโอกาสกินเกี๊ยมอีหรอกแต่เก้าเหรียญลูกชิ้นปลาพุทธบูชาสามสิบเอ็ดเรามีเกี๊ยมอีแล้วเออ จริงๆที่เนี่ยมีข้าวหมูแดงหมูกรอบด้วยนะแต่บังเอิญผมได้มีโอกาสมาสั่งจานสุดท้ายพอดีหมูกรอบยังหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ก็เหลือแต่ข้าวหมูแดงแต่จริงๆอ่ะที่เนี่ยหมูแดงหมูกรอบ
คิวสามจานสุดท้ายค่ะหมดทุกอย่างแล้วค่ะ
หมดแล้ว โอเคขอบคุณครับ นี่เกี๊ยมอี เย็นตาโฟ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันบังเขาอ่ะ โอเคขอบคุณครับอ่ะพร้อมเลยอ่ะ สมาชิกดูให้เหมือนประชดอ่ะนี้ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ มีต้นหอมด้วยอ่ะต้นหอมไม่เป็นไรครับผมไม่กินต้นหอมนะสมาชิก ขอบคุณครับ อ่ะต่อไป เดี๋ยวก่อนเนี่ยมันต้องมีตะเกียบตามสูตรเขา อ๋อนี่ก็ตะเกียบ ใช้ช้อนสั้นนี่ว่ะ ผมก็กินแบบบ้านๆเนี่ยอย่าไปซีเรียสนะเดี๋ยวแป๊บนึงท่านสมาชิกรอผมแป๊บนึงนะกินน้ำก่อนร้อน นะแต่พอมาข้างในนี่ดูที่นิ้วผม เก้าเหรียญลูกชิ้นปลาเรามีพัดลม ไม่ต้องกลัวร้อน มีพัดลมจ่อท่านเลย ชื่นใจ อ่ะ มาดูเมนูข้างหน้าผมก่อน นี่เกี๊ยมอีพระเจ้า ถ้าสมาชิกแนะนำมาบอกว่าลูกชิ้นปลาที่นี่อร่อยมากไม่รู้ว่าผมไม่เคยกินเดี๋ยวผมจะชิมก่อน นี่นะ เอาอะไรเอาอะไรก่อนดีเอาเย็นโฟก่อนนะ นะกินมันพร้อมกันนี่แหละอันนี้ ไม่มีโอกาส เขาเรียกว่าวันเนี้ยหมดโอกาสกินหมูกรอบพร้อมหมดแล้วแต่ยังโชคดีได้ข้าวหมูแดงจานสุดท้ายมานี่มีกุนเชียงด้วย เลิศนะไข่อีกโอ้ย อันนี้เป็นเกี๊ยวอะไรนะครับ เกี๊ยวหมูทอด พระเจ้าและไอ้กลมๆนี่คือ ลูกชิ้นกุ้งทอด อือหือซีฟู้ด โอ้ย กินก่อนแล้ว นะครับกับเก้าเหรียญลูกชิ้นปลาขออนุญาตจับผิดตามสไตล์ CHANAVEE
น้องโมกิเกี๊ยวหวาน
หมูแดงเขาก่อนนะ อืม เฮ้ยหมูแดงอร่อย เฮ้ยหมูแดงอร่อยอร่อยอร่อย คุณเฮียมั่ง เฮ้ยหมูแดงอร่อย ไม่เหนียวเลย อืม เฮ้ยเขาท่าแฮะ เฮ้ยได้ได้ได้ เสียดาย มาช้าไปนี่มันก็ช่วงบ่ายบ่ายแล้วอะ เนอะคนมากินเยอะ หมูกรอบหมดโอ้เสียดายมาก อืม ข้าวหมูแดงอร่อย เนื้อซุปเยอะ ร้อน ยกสดไม่ได้ร้อนมาก คล่องคอ อืม ข้าวหมูแดงผมใช้ว่าอร่อยนะ ตัวข้าวก็ไม่แข็ง โอเคเลย อันนี้ผ่าน ทีเด็ดตรงหมูแดงเนี่ย อืม อร่อยอร่อย ต่อไปเย็นตาโฟนะ โฟโฟ เฮ้ยแต่หมูแดงโอเคนะ หมูแดงอร่อย ล้างปากก่อน ก่อนที่ผมจะกินเย็นตาโฟ ดู ดูกันแบบชัดๆแบบไม่ได้จัดฉากนะ เครื่องปรุง มีฝาปิดมิดชิดทุกอัน ปรบมือ <laughs> และที่สำคัญ ใครสายตะกะตะกะเหมือนผมทิชชู่เขามีให้ไม่ต้องกลัวนะครับสายตะกะไม่ต้องกลัวครับมีทิชชู่ให้ ชอบอ่ะผมอยากให้ร้านค้าใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคือที่ปิดเครื่องปรุงถือว่าโอเคมากที่นี่ผ่านเลย ต่อไป ขอชิมน้ำนี่ผมยังไม่ได้ปรุงนะท่านสมาชิกผมย้ำขอชิมน้ำก่อน ก็ ของผมขอน้ำปลานิดนึง โอเคแล้ว ท่านจะปรุงแบบไหนก็แล้วแต่รสชาติที่ชื่นชอบนะท่านชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นแต่เมื่อกี้ผมชิมแล้วอย่าลืม เมนูที่เกี่ยวกับน้ำทุกเมนูผมไหว้เลย ชิมก่อนปรุง แล้วท่านก็จะได้ในรสชาติที่ท่านชื่นชอบนั่นเองนะเมื่อกี้ผมก็ชิมแล้วล่ะ นะ เฮ้ยเส้นเกี๊ยมอีที่นี่มีเว้ย <laughs> เย็นตาโฟที่นี่จะมีความเผ็ดนิดๆนะ อร่อยเลย ผมไม่กินเผ็ดผมยังกินได้อ่ะ อืม กากหมูเจียวใช่ไหมใช่ไหมเรียกว่ากากหมูเจียวป่ะ เย็นตาโฟมันมีความเผ็ดนิดๆมันทำให้เรารู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดสมมติว่าท่านเป็นหวัดอะจมูกท่านโล่งอะ ถือกล้วย อร่อย ดีกว่านี้ คือกล้วยอร่อย ต่อไปมาหมึกกรอบ ไอเราก็ว่าแล้วมิน่าเขาถึงบอกว่าลูกชิ้นปลาที่นี่อร่อย อืมไม่เหม็นคาวโอเคเลย มันจะถือกล้วยอร่อย ต่อไป เอาแบบกลมก่อน ผมว่าลูกชิ้นปลาเขาทำเองหรือเปล่าเพราะมันเป็นเหมือนลูกชิ้นปลาล้วนอ่ะเออเฮ้ยอร่อยอ่ะ ไอ้ลูกชิ้นเนื้อปลาล้วนๆที่อร่อยอร่อยก็มีที่พระประแดงแล้วก็มีหนานหยวน ใช่ไหมกับลีกวงเฮงอันนี้คุณปอนที่เป็นสปอนเซอร์เราอยู่เขาก็ ทำอยู่อันนั้นเนื้อล้วนๆเลยอันเนี้ยก็เนื้อล้วนๆเลย นะต่อต่อไปเอาแบบว่าลูกชิ้นปลาแบบลักบี้บ้าง เพราะลูกชิ้นปลาเนื้อล้วนอ่ะอืม มีหน้าถ้าสมาชิกถึงแนะนำมาว่าลูกชิ้นปลานี่อร่อย นี่ อืม ใช่ว่าอร่อย เย็นตาโฟชามนี้ผมใจเขาว่าอร่อยเลย มีทุกเส้นยันเส้นเกี๊ยมอี คือลูกชิ้นปลามันกินแล้วมันฟินอ่ะเจ้าเนี่ยอืม ไปต่อ เกี๊ยวหมูทอด ขออนุญาตใช้มือนะผมตะกะ ขอจับผิดน้ำจิ้มก่อนเป็นยังไง อืมหวานหวาน อื อืม อร่อยอ่ะ ใช่เกี๊ยวหมูอร่อย ถ้าผมอยู่ในวงปาร์ตี้อ่ะไม่อยากจะพูดวงเหล้า ออกสื่อไม่ได้แอลกอฮอล์ถ้าอยู่ในวงปาร์ตี้อ่ะ โหมีตัวเนี้ยแม่งฟินยาวๆเลยเกี๊ยวหมูทอด แล้วอันนี้อันนี้อร่อยอันนี้ครับว่าอร่อยเลย ขอชิ้น <laughs> เฮ้ยอร่อยอร่อยเกี๊ยวเกี๊ยวอร่อย อืม ดูหมูเขาไม่ได้ให้วิญญาณหมูท่านมานะ มีมี มีหมูเนื้อเนื้ออยู่ข้างในนะ ไม่ได้น้อยๆนะ บางเจ้าที่ผมไปกินแม่งก็วิญญาณหมูให้อยู่ก็จึงหนึ่งเกี๊ยวแผ่นเบ้อเริ่มเลยแต่ที่นี่เนื้อไม่ต้องกลัวที่นี่ balance เลย อืมเป็นมาก ต่อไป ลูกชิ้นกุ้ง นะ อันนี้เป็นลูกชิ้นกุ้งทอด อันนี้น้ำจิ้มอะไรอ่ะเดี๋ยวล้างปากก่อน เป็นนาซีฟู้ดป่ะ เนาะ เดี๋ยวเผื่อถ้าสมาชิกอ่านลืมผมอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นพุทธบูชาสามสิบเอ็ดตรงหัวโค้งพอดีเป๊ะนะครับเก้าเหรียญลูกชิ้นปลาก็อยู่ตรงนี้นั่นแหละส่วนเรื่องที่จอดรถท่านไม่ต้องกลัว แม่งเยอะมากที่นี่ อ่ะ ขออนุญาตกินขออนุญาต จับผิดก่อน อืม เออเข้าท่าฮะ ลูกชิ้นกุ้ง อ๋อ เกม ก็ได้อยู่ จะจิ้มกับอันนี้ก็ได้มั้ง อันนี้มันเป็นเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วแต่คนชอบ แล้วถ้าจิ้มอันนี้มั่งอ่ะ อืม จิ้มแบบนี้ก็ได้ จิ้มกับอันนี้ก็ได้แล้วแต่ หอยลูกอร่อย เฮ้ยเฮ้ยลูกกุ้งอร่อย จิ้มซีฟู้ดนิดนึง อืม ต้องหน่อยมาซีฟู้ดนึง อืมจิ้มจุกๆเดี๋ยวกินต่อ ขออนุญาตใส่แมสก่อน มีคนมาซื้อจริงๆนะนี่ไม่ใช่หน้าม้านะผมไม่มีปัญญาจ้างเขาหรอกท่านมาจิ น้องมีใครว่างไหมอ่าตรงนี้สักคนหนึ่งนะ มาขออนุญาตติดไมค์ให้ก่อน นะครับขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
อุ้ยหลุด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 
ดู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 
อ่ะมาตรงนี้พี่หน่อยครับเชิญครับมา ฝากร้านหน่อยร้านเราเปิดปิดกี่โมงครับเก้าเหรียญลูกชิ้นปลาพุทธบูชาสามสิบเอ็ด
เปิดสิบโมงปิดสองทุ่มค่ะ
เปิดสิบโมงเช้าปิดสองทุ่มที่นี่ปกติมีวันหยุดไหมครับ
มีค่ะเดือนหนึ่งจะหยุดสองครั้งค่ะ
อืมวันไหนเอ่ย วันวันไหนนะครับวันหยุด
วัน
วันอังคารอาทิตย์ที่สองของเดือน
วันอังคารค่ะพี่ ค่ะ
นะครับอาฝากร้านหน่อย อันนี้คือผมไม่ได้เตรียมนะผมให้เขาพูดเลยผมชอบแกล้งคน อาฝากร้านลูกชิ้นปลาเราหน่อย
อันนี้ขอฝากร้านลูกชิ้นปลาเก้าเหรียญลูกชิ้นปลาสาขาพุทธบูชานะคะ
จบง่ายๆเนี่ยแหละแค่เนี่ยเมนูเรามีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เมนูเรามีเยอะมากมายนะครับมีป้ายบอกทุกเมนูเครื่องดื่มอะไรก็พร้อมยังไงขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เก้าเหรียญลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลาเขาทำจากอะไรไม่รู้แต่ความรู้สึกผมผมรู้ว่ามันทำเนื้อล้วนๆอ่ะ
เรื่องล้วน
เนื้อล้วนๆรู้สึกพอกินแล้วมันโอเคมากเพราะว่า ลองพิสูจน์ดูพอลิ้นร้อยพ่อพันแม่ไม่เหมือนกันแต่เมื่อกี้ผมกินไปแล้วทั้งเป็นลูกชิ้นกลมๆลูกชิ้นปลานะแล้วก็แบบลักบี้ คือเรากินมาทั่วไทยอ่ะเรารู้ว่าที่นี่เจ๋งจริงๆอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับเก้าเหรียญลูกชิ้นปลานะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE เข้ามาและทำให้ผมไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ CHANAVEE จะกินต่อแล้วนะครับกับเก้าเหรียญลูกชิ้นปลาสาขาพุทธบูชาสามสิบเอ็ดที่เซเว่นเลยนั่นเอง คราวหน้า CHANAVEE พาไปไหนติดตามกันด้วยสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขออนุญาตนะครับขออนุญาต
ไหลไหมพี่
อ่ะกินต่อกินต่อ อร่อยอร่อย ไอทีเด็ดมันคือลูกชิ้นปลา ไอเกี๊ยวเนี่ยแม่งก็อร่อยเออ คือเกี๊ยวนี่หน้าตาธรรมดามากแต่พอกินปุ๊บผมแม่งไม่ใช่อ่ะ อือคือใครจะกินต้องลองอ่ะเพราะเขาเขาต้องทำให้ เนี่ยหาเจอง่ายมากอยู่ที่เซเว่นเลย เนี่ย เด้งอร่อยคิดถึงเรา เก้าเหรียญลูกชิ้นปลาที่จอดรถบึมอ่ะ กินเสร็จเข้าไปไหว้หลวงพ่อภาษีต่อ <laughs> ทางเดียวกัน